วันนี้ทำไปเรื่อย จะพาไปดูสวนนิดนึงตามมา สวนคุณย่าสวนคุณย่าจริง วันนี้ จะพาไป รู้จักกับ สมุนไพรสมุนไพร ไม่เชิงสมุนไพรหรอกเรียก พืชสวนครัวนะที่สวนคุณย่านะ ตามมา ถึงแล้ว มาดูมาดูสวนข้างบ้านเลย มีของให้กินมากมาย เชิญเลยครับตามมาตามมา เดี๋ยวเอาอาวุธก่อนหาอาวุธก่อนได้ไหม นี่ นี่ เสียม เสียมภาษาท้องถิ่นสุรินทร์เนี่ยเสียม เจนี่ เจนี่นะอย่าลืมนะตามมา โอ้มีเยอะแยะเลยครับ นะ กล้วยกล้วย เจ๊กนะ นี่ ทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลยนะ คาคา นี่นะรุมเน่งรุมเน่ง ทีเด็ดเดี๋ยวลองมาดูไหมขุดข่ากันเลยไหม อืม ขุดนี่ ขุด เรียกว่า นี่จิกนะ จิกรุมเน่งขุดข่า ขุดคือจิก จิก จิกอ๋อ อ่ะมาดูอะไรอีกมีนี่ ต้นมะม่วงนะต้นมะม่วงกำลังโตเลยนะ มะม่วงสวายสวายโอเค มาเรียนรู้ พืชผักสวนครัว สไตล์ ทำไปเรื่อย อ่า มีอะไรอีกอ่ะ โอ้นี่นี่นี่มาดูอะไรมาดูอะไรมาดูอะไร ต้นมันยังมีอ่ะ ต้นมันยังมีนะครับเนี่ย ต้นมันอะไร เดิมตะลงเดิมตะลงเอามา มะเขือเปาะ เรียกเรียกเขือเปาะปะวะทีมงานว่าไงมะเขืออะไร
ไม่ทราบครับ
โถ่เอ้ย อันนี้ มะเขือเปาะนะครับ ก็คือตรับยองตรับยอง เชียบ นะวันนี้พามา หอมปากหอมคอ หรือยังไงฝากติดตามด้วยนะครับทำไปเรื่อยสวัสดีครับ โอ้ยโอ้โห จุ๊บปุ๊บ โห หกล้ม